รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แหล่งรวมความบันเทิงที่ดีที่สุด ตอบโจทย์การเดิมพันของนักลงทุน IMIWIN997 สอบถามเพิ่มเติม @JIGGO997 มุมขวาล่างเลยนะครับ มาฮะเราเข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะฮะวันนี้พาทุนมา 89,000 นะฮะ แหม เจิมไปก่อนแล้วกันเฮ้ยมาดูอัตราการจ่ายกันก่อนแล้วกันนะฮะแหมตัวทุนนะฮะทุนคือเหยื่อปลอมนั่นเองนะอัตราจ่ายก็ประมาณนี้นะฮะมาถ้า5ตัวนี้ตรงลายก็ 60,000 เลยนะฮะเฮ้ย โคตรสุดนะฮะแหมอยากได้ซะเหลือเกินนะ เห็นต่างประเทศเขาเล่นกันนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดๆนะนี่เลยฮะ scatter แล้วก็ wild นะฮะ แหม wild นี้รู้สึกว่าถ้าในฟรีสปินนะฮะถ้าได้คนนี้สุดยอดฮะ จัดไป10ลายนะฮะกับเกมนี้นะครับไม่พูดเยอะฮะไปลุยกันดีกว่าครับผมนะเฮ้ย bet 300ไปดิเฮ้ยนะ จัดไปครับผมนะแหม FC ขอมาก็ต้องจัดกันหน่อยแล้วฮะ นี่แหละฮะแหม เห็นเงินไหมฮะแหม นี่ถ้าได้เข้าฟรีนะฮะแล้วคนตกแถวสุดท้ายนะฮะเงินทุกตัวนะฮะจะรวมอยู่ใน นักตกปลานะฮะนั่นเองนะครับ ไป ลุยกันนะฮะ กดเองนะฮะกดเองนะครับแนะนำให้กดเองนะเกมนี้นะฮะ แหม เดี๋ยวหลังๆจะ auto <laughs> นะดูลายมันก่อนแล้วกันเนาะ ว่าเข้าดีหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย <laughs> แป๊บเดียวเองนะฮะอะไรกันครับเนี่ย เอาแล้วฮะ scatter เข้าแล้ว ขอคนได้ไหมนะ คนตกปลานะฮะถ้าคนตกปลาโอ้โหครบ4นะฮะเราจะได้ ไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการได้คูณ2นะฮะแหมได้เพิ่มอีก10ฟรีเลยนะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ปลาเป็นเห็นค่าเงินไหมฮะถ้าสัญลักษณ์ปลาเงินแบบนี้แล้วตกคนแบบนี้นะฮะมันจะตกแล้วก็รวมกันแล้วเราจะได้ ก้อนนั้นไปนะฮะ big win ไปฮะ 6,000 บาทมาแล้ว แต่อยากได้คนอีก นะ มาอีกได้เปล่า เรียบร้อยฮะรอบสุดท้าย ออกยากเหลือเกินนะฮะ โอ้โหเปิดแรกมาก็ไม่สวยเลยนะฮะ scatter รอบแรก เฮ้ย มันต้องมา มาดิครับ เรื่อยๆแล้วกันนะฮะ โอ้โหได้ เป็ดตกปลา โอ้โหสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดรองลงมานะฮะโอ้โห30,000 เจ็ดโด นะฮะโอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย เกมอะไรครับเนี่ย Big Bass Bonanza นั่นเอง เฮ้ยอย่างเจ๋งบอกเลย แหม มาทุนเยอะอย่างนี้ก็จัดหนักกันหน่อยนะฮะ ต้องขออภัยกับเสียงไลน์ด้วยนะฮะแหมคนในกลุ่มเขาแชทกันรัวๆเลยนะฮะ จิโกมีกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มแนะนำเกมเนาะใครสนใจก็คลิกลิงก์มาสอบถามกันได้นะฮะ เงียบกริบ เฮ้ย มันต้องมาแล้ว ยังไง มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหไม่น่ากดเลย <laughs> ใจร้อนนะฮะใจร้อนไปหน่อยเฮ้ย มา หลอกอีกแล้ว โอ้โห มา ไม่กดรอบนี้ไม่กด ต้องมาแล้วไม่มาอีกโอ้โห โอ้โห นี่ถ้าได้ปลาเต็มจอจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ยาวๆไปฮะ โอ้โหเกือบเต็ม โอ้โหเกือบเต็มจอนะฮะ scatter 2อัน สงสัยต้องเพิ่ม bet แล้วฮะแบบนี้นะ ไม่มาสักทีนะฮะ เฮ้ย ไปฮะโทโบเลยฮะไม่รอแล้ว มาไม่มา ไม่มาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเพิ่มเบ็ดดีกว่าฮะ จัดหนักจัดเต็มไปดีกว่านะฮะ1,200จัดหนักหน่อย ไป30รอบฮะโทโบ มาดิครับมาเฉยโอ้โห นี่แหละฮะ แหม่ เฮ้ยสะใจจริงๆมาดูกันนะฮะคน ต้องกดให้ได้คนนะฮะต้องกดให้ได้คนอยากได้คนมากๆเพราะเบ็ด1,200อ่ะทุกคนคิดดูแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เรียบร้อยแน่เลยแบบนี้นะฮะ ลืมบอกนะรับชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะฮะไม่แนะนำให้เล่นตามโดยเด็ดขาดนะเฮ้ยมาแล้ว ดอกนี้เท่าไหร่ แน่นๆไปดิ เฮ้ย 49,000โอ้โหเบ็ดหนักมันแรงอย่างนี้นี่เองนะฮะ รู้อย่างนี้เบ็ดหนักตั้งนานแล้ว <laughs> โอ้โหแต่ก็ไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะครับ ไปฮะจัดไปยาวๆฮะ ต้องมาอีกนะฮะต้องมาอีกแน่นอนแบบเนี้ย โอ้โห ลดมาจัดไป50รอบไปดิ มาดิครับก็มาดิครับ ทรงเหมือนจะมาฮะ มาแล้วเป็นไงล่ะบอกแล้วนะฮะโอ้โหดีนะทุนเยอะ <laughs> จัดไปฮะ วันนี้เราต้องพิชิตคูณ2ให้ได้ นะ <laughs> เห็นดูใน YouTube มานะโอ้โหไปถึงคูณ10กันเลยนะโหดร้ายจริงๆ เกมนี้โคตรแรงนะบอกได้เลยนะฮะ เฮ้ย4ฟรีอะไรเนี่ย มาแล้ว โอ้โห พันนะฮะ นี่มาอีกสวยงามดอกนี้ แน่นๆไปดิ ได้อยู่นะ super win ฮะ มาอีกเปล่า รอบสุดท้ายฮะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไปกันต่อดิ เรายังไม่ถึงจุดหมายนะฮะ จัดไปเลย100 รอบนะ โอ้ย มายังไงก็ต้องมาฮะ เบ็ดขนาดนี้ ช็อตนี้ฮะโอ้โหกล่องเครื่องมือฮะโอ้โหแรง สุดๆบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบ มาหน่อยเจโด โอ้โหโอ้โหช็อตนี้ก็ได้ดีครับ big win ไป เบาๆ ไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะฮะเข้าแล้วมาก็มาดิ ขอหนักๆนะ รอบนี้ขอหนักๆนะฮะ มาคนตกปลา มาดิ เอ้ย ไม่มา2 รอบแล้วนะไม่มาอีกเหรอ มาไม่มามาแล้วฮะ มาแล้ว มาอีกเปล่า เงียบกริบเงียบกริบ มาครับผมโอ้โห สวยงามฮะสวยงามกำลังไปได้สวย ต้องมาเพิ่ม เอาแล้วฮะ future นะนี่คือ future ระเบิดนั่นเองระเบิดเป็นอะไรเป็นปลานะฮะโอ้โหนี่ถ้าได้ปลาตัวแพงนี้ จะสุดๆนะฮะบอกได้เลย super win ฮะจัดไปก่อนแล้วกัน ขออีกคนนึง นะ ตาสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยฮะหลอมแหลมนะ โอ้โหไม่ถึงอีกโอ้ ไปฮะโอ้โห ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวเรากด โทโบดีกว่า <laughs> เข้าแล้วฮะมา รอบนี้นะฮะพอแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ จะเลิกแล้วนะไม่อยากให้คลิปมันยาวนะฮะ มาแบบนี้ไม่มีอนาคตเลย <laughs> เฮ้ยมาว่ะโอ้โห ได้อยู่นะ โอ้แรงเลยโอ้โหได้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะฮะ epic win ฮะ <laughs> จุกๆฮะ มาสัก2 คนเฮ้ย คนสามารถมากี่คนก็ได้นะฮะในรอบหนึ่งเนาะ มาต้องมาแล้ว2 รอบสุดท้ายต้องมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหเหมือนเดิมฮะ เหนื่อยจังเลยนะฮะอยากจะเลิกจริงๆแต่เป้าหมายเรายังไม่ถึงว่ะทุกคน ขออีกนิดแล้วกันนะฮะ มันต้องมาอีกเชื่อโก โกเชื่อว่า ไม่เกมนี้มันต้องมาให้โกนะฮะ มาจริงด้วยเฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะจิโก จัดไปฮะรอบนี้แหละจริงๆจังๆแล้ว คน นั่นไง2คนเจ็ดโดเป็นไงล่ะ มันจะรวมแยกอย่างนี้เลยนะฮะ แหม ได้เต็มๆฮะแบบนี้ได้เต็มๆฮะ มาอีกเปล่า โอ้โห ปลาเยอะแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิฮะ โอ้โหมีหวังมีหวัง เราจะถึงเป้าหมายหรือเปล่าคูณ2อยู่แค่เอื้อมฮะ มา อีก6รอบมาแล้วฮะเรียบร้อยฮะโอ้โหเหลือรอบอีกเยอะเลยนะฮะ โอ้ชิวๆเลยฮะแบบนี้ แหมตอนนี้เราก็ได้อีก10 ฟรีสปินแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้รวมนะฮะยังไม่ได้ใช้นะฮะตอนนี้นะตอนนี้ยังแค่ฟรีสปินแรกอยู่นะฮะ10 ฟรีสปินแรกอยู่นะยังไม่หมดเลยนะฮะ มาดิคนแหม มันต้องมาแบบนี้ดิฮะ แหม ไปต่อเลยฮะกับ10 ฟรีสปินอีกนะฮะจัดไป ตอนนี้ก็คูณ2แล้วนะฮะถ้าสมมติเราตกปลาได้นะฮะ มันจะคูณ2ทันที ไม่ feature ออกมาอีกโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เจ็ดโด ได้อยู่ได้อยู่เพราะเรามีคูณ2เจ็ดโด ว้าว <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆแหมเกมนี้มันช่างสุดๆจริงๆฮะ มาดิ ก็มาดิครับ โอ้โหจัดมา เฮ้ยอย่าบอกนะคูณ3มาบอ เฮ้ย คูณ3ป่ะเนี่ยอีก5 ฟรีสปินฮะ คูณ3ป่ะเนี่ย เฮ้ยขอคูณ3อีกตัวเดียวเอง มาด้วยโอ้โหพร้อมระเบิดฮะ เจ็ดโดจัดไปดิบัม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 โอ้โหเยอะด้วยรอบนี้โอ้โหปีปลาตัวใหญ่ฮะ67,000โด เดี๋ยวคูณ2อีกโอ้โห180,000ไอเจโด <laughs> ขออภัยในคำหยาบด้วยนะจริงผมเป็นคนหยาบคายแต่น่ารักนะฮะโอ้โหสุดสุด สุดไปดิ หมายได้คูณ3นะทุกคน เอาไปคูณ3ก็10 ฟรีสปิน จัดไป ไม่หวังอะไรแล้วฮะตอนนี้หวังคนมาสักคนหนึ่งนะฮะอยากโดนคูณ3จริงๆเลย ขอได้ไหมนะฮะไม่ต้องไปถึงคูณ10ก็ได้นะขอสักดอกนะฮะ แล้วจะตั้งใจเรียน <laughs> นะฮะ5 ฟรีสปิน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้เอ้ย เฮ้ยอย่างเงียบ วังเวง เรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแน่รอบสุดท้ายฮะ เรียบร้อยฮะไม่โดนไม่เป็นไรฮะแต่ โอ้โหหยุดเลยฮะยังไงก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวจะไปทำคลิปทุนน้อยบ้างเนาะอ่ะโอเคนะฮะแล้วเจอกันฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม Let's go.